สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง Jaabchai นะครับ หลายๆคนนะครับคงจะเห็นคลิปโฆษณาพวกปืนฉีดน้ำแรงดันสูงไร้สายนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เห็นแล้วรู้สึกสงสัยนะครับ ว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ในเมื่อสงสัยนะครับ ก็ต้องจัดเลยครับ ผมก็ได้ทำการสั่งมานะครับหนึ่งชุด เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มันจะใช้ได้จริงตามที่เขาโฆษณาหรือเปล่า โอเค ว่าแล้วก็ไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูนะครับ โอเค อันนี้นะครับ ก็จะได้เป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับ เป็นกล่องพลาสติกนะครับ อ่า เปิดดูกัน อ้าว อันนี้ก็จะเป็นสายนะครับ สายประมาณแปดมิลนะครับผม แปดหรือสิบมิลนี่แหละ นะครับ อันนี้จะเป็นที่ใส่น้ำยาล้างรถนะครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ต่อนะครับผม อันนี้จะมีฐานมาให้หนึ่งก้อนนะครับ เดี๋ยวลองใส่ดูก่อน ว่าจะมีไฟมาหรือเปล่า อ่า มีไฟนะครับผม แต่เดี๋ยวมาเช็คดูนะครับ ว่าจะมีไฟมากี่โวลต์นะครับผม แล้วก็จะมี สายชาร์จนะครับผม อันนี้ อันนี้สายชาร์จ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับ อันนี้จะเป็นหัว หัวต่อ หัวต่อของเขานี่จะเป็นแบบ อ่า เป็นลูกปืนนะครับ นี่ใส่เข้าไป เนี่ย กดเข้าไปแล้วมันก็จะล็อกเข้าที่นะครับผม หัวต่อ อันนี้ก็ นี่ก็เป็นหัวต่ออีกหนึ่งอันนะครับ มีหลายรูปแบบนะครับ มีหัว มีปลาย ปืนนะครับ สองอันแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรองนะครับผม ไว้สำหรับต่อที่ปลายสายนะครับ อันนี้ ไปต่อเข้ากับปลายสาย เพื่อ กรองสิ่งสกปรกนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาทำการเช็คแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ว่ามีมาให้กี่โวลต์นะครับ อ่ามีมา สิบเอ็ด โวลต์นะครับ นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวแบตเตอรี่เนี่ยไปชาร์จไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาทำการทดลองทีหลังนะครับผม โดย เขาจะมี ที่ชาร์จให้อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ที่ชาร์จนะครับอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เอาสายเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาไปเสียบชาร์จก่อนนะครับผม ตอนชาร์จนะครับ จะมีไฟสีแดงขึ้นตรงนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าไม่รู้ นี่นะครับ ตอนชาร์จนะครับ จะมีไฟสีแดงขึ้นนะครับ นี่นะครับ ผมเอาเสียบชาร์จไว้ก่อน นะครับ แล้วเดี๋ยวมารอให้ไฟมันเต็มนะครับ ไฟเต็มผมว่ามันน่าจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะครับ เหมือนที่ชาร์จทั่วๆไปนะครับ โอเค เดี๋ยวไปประกอบ ส่วนอื่นกันก่อนครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นคู่มือของเขานะครับ ผมก็จะมีวิธีการต่อนะครับว่า อะไรต่อตรงไหนนะครับ ผมนี่นะครับ ก็ดูต่อตามคู่มือได้เลยนะครับ นี่ อันนี้แท่งปลายปืนนะครับ ก็ ต่อเข้ากับตัวปืนนะครับ ลักษณะนี้นะ อันนี้เป็นหัวต่อทางน้ำเข้านะครับผม นี่หัวต่อน้ำเข้านะครับ ถ้าเรายังไม่ต่อเข้ากับปืนนะครับ เราก็เอาสายนะครับ อันนี้นะครับ นี่ตัวเป็นตัวล็อกนะครับ เราก็เอาใส่เข้าไปในสายก่อนนะครับ แล้วก็เอาสายนะครับ ค่อยๆ หมุนเข้านะครับ แล้วก็หมุนตัวปิดนี่นะครับ มันจะล็อก สายอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ นี่ก็ไม่หลุดแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ต่อเข้ากับปืนนะครับ เป็นทางน้ำเข้านะครับผม นี่นะครับ ส่วนกรองนะครับก็ ใส่ได้เลยนะครับผม ก็ค่อยๆหมุนเข้าไปนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็อันนี้จะเป็น หัวพ่น พวก น้ำยาล้างรถนะครับ เวลาต่อก็ ดันตัว หัว ลูกปืนนะครับ ลงนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่นะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้ว เปิดยิงได้เลยนะครับ เปิดฉีดได้เลยนะครับ ตัว ลมนะครับ ก็จะ ไปเป่าแล้วก็ดูดน้ำยาขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวต่างๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ฉีดตรงนะครับ ตัวนี้ฉีดตรง ส่วนอันนี้น่าจะเป็นฉีดฝอยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลอง ตอนที่ชาร์จ แบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับผม อันนี้นะครับ
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้นะครับ แบตเตอรี่ก็เต็มแล้วนะครับ นี่เห็นไหมไฟเขียวจริงๆด้วย นะครับ โอเค เดี๋ยวไปทดสอบกันนะครับผม โอเคครับ เราจะเริ่มทำการทดสอบแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอา ปลายสายนี้นะครับ ใส่ลงไปในถังนี้นะครับผม แล้วก็จะต่อนะครับ ต่อไปสายอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เข้ากับปืนนะครับ โอเค เดี๋ยวลองฉีดดูนะครับ น้ำยังไม่เข้า อ่า น้ำมาแล้วครับ อ๋อ เดี๋ยวลองใส่หัว อันนี้นะครับ อ๋อ มันต้องใส่หัวก่อนนะครับ เพราะน่าจะมี วาล์วปิดอยู่นะครับผม
Okay. Yeah.
โอเค เดี๋ยวมาดูนะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีตะไคร่อยู่ เดี๋ยวผมจะทำการฉีดให้ดูนะครับ ว่ามันจะออกไหมนะครับ อันนี้เป็นหัวแบบแรงดันสูงนะครับ ก็จะเป็นเส้นนะครับ ลองฉีดดูนะครับผม แรงใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โห แรงนะครับ แรงใช้ได้เลยครับ นี่นะครับเห็นไหม หลุดเลยนะครับ ถ้าเกิดเอามือไป เอามือไปกั้นเนี่ยเจ็บเลยนะครับ นี่นะครับ โอเค ต่อไปจะเป็น หัวกระจายนะครับผม อันนี้นะครับ หัวสีขาว นี่นะครับผมจะใส่หัวสีขาวนะครับ จะเป็นแบบ นี่นะครับเป็นกระจาย ถ้าเกิดว่า มาทางขวางนะครับแนวขวางนี้จะเป็น ออกเป็นแนวตั้งนะครับ เดี๋ยวลองหมุนให้เป็นแนวตั้งดูนะครับ อ่า หมุนเป็นแนวตั้งนี่ก็จะออกขวางนะครับ อย่างนี้นะ เดี๋ยวจะใส่ ถังน้ำยานะครับ อ่าลองเทสดู ว้า นี่นะครับเห็นไหมน้ำยา ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ อ่าหมดแล้วนะครับผม นี่ก็มาเป็นหัว ฉีดแนวตรงอย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดเอาไปจ่อใกล้ๆเนี่ย ก็จะออกดีมากนะครับนี่ แรงครับผม เห็นไหมครับ คราบตะไคร่นะครับ ดูครับ แรงใช้ได้เลยครับผม ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อไว้ให้นะครับ รุ่นที่ผมสั่งซื้อมานะครับผม แบตเตอรี่มันจะเป็น สองหมื่นสามพัน มิลลิแอมป์นะครับผม อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้ต่อเนื่องกี่ชั่วโมงนะครับผม แต่ใช้ได้เลยนะครับ เยี่ยมครับ